ครับ ก็คือเครื่องฉอปหญ้าเนเปียนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบ ขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ ตัด เลเซอร์มานะครับ ตัดด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ตัดด้วยเลเซอร์นะครับ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็เที่ยงตรงแม่นยำเป๊ะนะครับ ไม่มี ผิดพลาดนะครับ ก็คือ ได้ทุกอย่างนะครับ เป๊ะทุกจุดนะครับ ก็ ตรงนี้ประกอบมานะครับ ระยะ มาตรฐานนะครับ กล่องเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ก็คือ เพิ่มเป็นกล่องเจ็ดสิบแล้วนะครับ ก็ ทำให้เสถียรกว่าเดิมนะครับ ก็คือแรงเหวี่ยงแรงฉุดจะเยอะขึ้นนะครับ ก็คือ น้ำหนักถ่วงก็จะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็ ขึ้นพร้อมกันได้หลายตัวนะครับ ทำ เหมือนกันทุกตัวนะครับ เพราะว่า ระยะจะเท่ากันหมดทุกตัวนะครับ ก็คือ เราคำนวณ ออกแบบนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ง่ายต่อการประกอบนะครับ แล้วก็มาตรฐานนะครับ เป็นตัวเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ใช้อะไหล่ตัวเดียวกันหมดนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ กล่องเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่ง ก็จะมีรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นกล่องหกสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กล่องหกสิบ เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ใส่น็อตก็เสร็จนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราก็ขึ้นตัวใหม่นะครับ เป็นกล่องเจ็ดสิบซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ก็ จะทำให้ แรงลมดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่สะดุดนะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ ดู นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะ ทำใช้งานเองนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ไม่หวงวิชานะครับ ก็คืออยากให้เกษตรกรนะครับ ลืมตาปากได้นะครับ มีเครื่องทุ่นแรงที่ดีนะครับ ออกแบบโดยคนไทยนะครับ ผลิตโดยคนไทยที่ได้มาตรฐาน เทียบเท่าระดับของนอกนะครับ ก็ฝาก ช่วยเป็นกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ